สวัสดีท่านผู้ชมฮะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี part ที่สามกันแล้ว เย้ วันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มกันนะครับ ก็ อืมเรายังไม่ลงเหมืองนะ เราก็จะไปทำฟาร์ม วันนี้อาจจะได้ลงเหมืองก็เป็นได้ เรามาทำฟาร์มกันเถอะ เรามาทำฟาร์ม craft craft ของก่อน เอ่อ ครับอันนี้โอเค ไปแล้วก็ไปตัดต้นหญ้ามานะ อ๋อสร้างตรงไหนดีวะ ฟาร์ม ฟาร์มเราจะสร้างแบบความคิดสร้างสรรค์หน่อย เอาฝนตกเฉย ว้ายไม่ เออหนึ่งสองโอเคได้ โอ้ฝนตกแล้วมันกระตุกจริงๆ สี่ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ หนึ่งสอง สองสามสี่โอเค ได้แล้วก็เริ่มขุดกันเลย ผมจะทำเป็นรูปดาวอย่างนี้นะครับ แบบว่า มันรู้สึกแบบว่าเออดีนะ ตอนนี้ไปขุดหญ้ากันดีกว่า จะเอาเนี่ยได้หนึ่งอันแล้ว โคตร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  เย้ขุดเอ๊ะแกะเอ็ม ไก่ขอโทษนะจ๊ะแอบ วัววัววัว วัวนี่เก็บเอาไว้ไก่ไป เดี๋ยวถ้าเจอไก่เราเอาไก่มา เออเอานี่ให้หน่อย อะไร อ๋ออ๋อได้หนึ่งเมล็ดหนึ่งเมล็ดนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปวาง นี่เราเอาเอาไปวาง เราต้องทำทางเดินของเราไว้ด้วยนะแอบ ถ้าเราเดินมาอย่างเงี้ยแล้วเกิด พลาดกดกระโดดเงี้ยเราก็จะแย่เราก็จะทำแล้วก็ต้องทำทางเราไว้ โอ้โหฟาร์มเล็กๆนะครับฟาร์มเล็กๆเล็กๆเล็ก เนี่ย ฟาร์มเล็กๆ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด โอเคมาทางเดินตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินทางนึง โอ้ตกน้ำ ตกน้ำแล้วนี่ อืม ขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ไม้หมดจนได้ ว่าไม้หมดแล้ว เอ้ย หินอันนี้เออใช่เอาเป็นให้เป็นประโยชน์จาก part แรกนะ เราได้เอ่ยคำพูดเอาไว้ โอเค หนึ่งอันรอมันโต เรารอมันโต เรารอมันโตนี่ แหละ ไม่ เละนั่นไงว่าแล้ว ไม่ทันคาดคำ อืม อ่าปลูกอันเดียวแล้วก็ทำทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ผมเล่นเอ่อโรบล็อกนะครับ มันก็ทำอะไรที่ง่ายขึ้นเยอะเลย เออขอโทษ อ๋อนี่ต้นไม้ที่ปลูกไว้นี่หว่า ตอนนี้เราก็ เริ่มขาดแคลนไม้แล้วนะ ก็ต้องเอาต้นไม้มาปลูกบ้างนะ ก็จะได้อนุรักษ์ป่าไม้เอาไว้อนุรักษ์ป่าไม้ แอบ ไม่โตหรอกตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค แล้วก็ นี้ได้เวลา นิดหน่อย ได้เวลาแล้ว อืม เดี๋ยวเราเริ่มสร้างอะไรกันนิดหน่อย ไม้ไม้ไม่มีแล้วมันมีแต่ดินเนี่ย เอาไม้มา เนี่ยผมมันก็ดีไงครับ เราตัดไม้มันก็ แบบว่า ตัดให้ทั้งอันนี่ อืมโตแล้วเหรอ โตไวจังก็โดนตัดซะ นะไปแล้ว บ๊ายบาย ทำไมซอมบี้ไม่เกิดปะ ตัดแล้วเนี่ยโอเค ซอมบี้มันไม่เกิดนะก็ดีแล้ว โอ้ย เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าเรือนกันดีกว่า creeper เกิดแล้วโอเค แล้วก็ ครับ นี่อันนี้ขวาน อันนี้ก็ แล้วก็เอาขวานเนี้ย <coughs> มานี่ อืมไม่น่าเลย นี่เราขวานอันนี้ อันนี้อันนี้ เราจะไปทำอะไรกันหน่อย อืม โอเค แล้วก็เอามาตรงนี้ อะไรแบบเอาเป็นที่เลี้ยงสัตว์อะ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์สัตว์สัตว์ต่างๆ โอเคประมาณนี้แหละ แล้วก็กด ทับ ทับ เซต ฮะ เซต เอาไม้ไม้ก็ห้าป่ะ ไม้โอเคทำเป็นไม้แล้วเรียบร้อย อันนี้เอาทำเป็นบ้านหลังนึงดีกว่านะ แล้วก็ดีแล้ว กระจกนี่คืออะไรอ่ะ กระจกนี่อันไหนวะ ทับเซต หกคืออะไร อ๋อดินอ้าวไปไหนแล้ว ต้นไม้ ต้นไม้ หมดแล้วดีแล้วโอเค ไป ไปดีกว่า นอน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  นอนนอน เราออกเราออกล่าซอมบี้ดีกว่า ท้าทาย มาท้าทายไปก่อนท้าทายสวัสดี creeper เฮ้ยไฟ ดูไม่น่าเลย เละเลย ออกไปออกไปไกลบ้านฉันไป ออกไป ออกไป ออกไปเถอะนะ นะออกไปไกล ฉันตีน บ้านกู อู้ชิบหายซอมบี้ แอก แอก แอกเอือก หีจำไว้ก่อนพวกซอมบี้ ข้ามาแล้ว ข้าไม่กลัวแล้วพวกซอมบี้ ไม่มาอีกแล้วเลย ไม่เข็ดใช่ไหมเนี่ย โอ้ยชิดชิดชิด โอ้ไกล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 อยู่ โอเค อยู่ซอมบี้ก็อยู่ ซอมบี้ก็อยู่แฮ Fuck you fuck you fuck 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 you ไปไกลเลยไปไกล อย่ามาใกล้กู ตาไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันตีก็ได้ เอ้ยเอ้ยออกไปไกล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 โอเค โอเค โอ้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ของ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 โอ้โห โอ้ ชิดชิด มันจะอะไรขนาดนี้ รีบซ่อมดีกว่า แรงระเบิดสุดยอดมากเลย creeper ดีนะไม่ทำบ้านข้างบนกูพังเนี่ย โอ้ย อืม อืม โอเค ซ่อมแซมเสร็จแล้ว ปิดกั้นแม่งตรงนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้ปิดกั้น โอเค เสร็จแล้ว โอ้ย พวกซอมบี้เนี่ยไม่ดีจริง อืม อยากลองของใช่ไหม ลองของใช่ไหม skeleton เฮ้ย อ่าอยู่บนนี้เข้ามาแท็ก โอเคเรียบร้อย พวกแมงมุมแกฆ่าฉันตายแกฆ่าฉันตายเออ มานี้โอ้โหมาโอเค creeper แกทำเพื่อนแกทำฉันไว้ ตายตายตายแอก เฮ้ย โอเคกลับมาแล้ว แมม creeper เราเราเราจะไม่ยอมแพ้มันนะครับ หืมมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ เฮ้ยอืมโอ้ยถอยถอยแอกหืมเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย เกือบตายแค่จะเอ๋ พ่อ พ่อ เอ้ย ไอ้ไส้นี่เอ้ย นี้ ไอ โหของกระเด็นไกลเหมือนกันนะเนี่ย โจ ไอพวก ไอพวกไหน Fuck you fuck you fuck you fuck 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 อย่าทำอะไรกูเลย ปล่อยตัวไป ร้อน เฮ้ยอ่าโอเคเรียบร้อยแล้ว หมู เฮ้ยเรามันจับมันผสมพันธุ์กันได้ด้วยแต่ตู้ไม่มีแครอทนะสิ คือปัญหา มีวัวอีกตัวนึงไหมเนี่ย สัตว์เริ่มดีสัตว์เริ่มมาแล้ว ก็ปล่อยแกะเอาไว้ อ่าแกเลยตาย แกเลยตาย แกเลยตาย แกเลยจัน ดรันจอ เออ ไม่ได้เด็กดูหรอก นี่ไม่ได้เด็กโอ้ยจับ โอ้ โอ้ แรกกูไปก็ได้ นี่ไม่ยอมไปเลย เออ กูจะไปนะ อืม อีขออนุญาตเสกนะครับ มันไม่ไหวจริงๆสู้กับ skeleton เนี่ย อืมมันไม่ไหวจริงๆครับ ขออนุญาตเสกมาเลย ตาเอตัวเอง ปุ้ง โอเคเรียบร้อยแล้ว ข้าวมายังหว่าข้าว ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ